สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พื้นที่แห่งแรงบันดาลใจ มาร่วมกันสร้างชีวิตในแบบที่เรารักด้วยความรู้และพลังบวกกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ดาวพลังบวกมาแล้วจ้า ขอบคุณที่เข้ามาเติมใจด้วยกันวันนี้นะคะ คลิปนี้ถ้าใจคุณกำลังเหนื่อย กำลังท้อ หรือต้องการกำลังใจบางอย่าง พี่ดาวอยากให้คุณนั่งฟังจนจบ เพราะมันอาจเปลี่ยนทั้งวันของคุณ หรือบางทีอาจเปลี่ยนชีวิตเลยก็ได้ค่ะ เคยไหมคะ แค่ตื่นเช้ามาใจก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว ยังไม่ทันเจอใคร ยังไม่ทันออกไปทำงาน แต่หัวใจห่อเหี่ยว เราก็อดถามไม่ได้ว่า ทำไมชีวิตเรายังไม่ดีขึ้นสักที ทำไมเขาดูมีพลัง มีความสุข แต่เรากลับหมดแรง คำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ ความคิดของเราเป็นตัวเริ่มต้นพลังของชีวิตทุกวัน เชื่อไหมคะทุกคน ตัวพี่ดาวเองก็เคยมีช่วงหนึ่งในชีวิต ที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังไปหมด ธุรกิจสะดุด รายได้หาย คนรอบข้างก็ไม่เข้าใจ ความรู้สึกในใจตอนนั้นคือไม่รู้จะไปต่อยังไง แต่วันหนึ่งพี่ดาวได้ฟังคลิปสั้นๆของคุณครูท่านหนึ่ง ท่านพูดว่า เมื่อควบคุมโลกไม่ได้ ควบคุมตัวเองให้ได้ก่อน แล้วมันก็ติ้งขึ้นมาในใจพี่ดาวค่ะ เราอาจยังเปลี่ยนสถานการณ์ไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกมุมมองที่จะมองได้เสมอค่ะ สมองของคนเราคิดวันละประมาณ หกหมื่น ความคิด ถ้ามากกว่าครึ่งเป็นความคิดลบ มันก็ไม่แปลกที่ใจเราจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่พอเราเริ่มสังเกตความคิดตัวเอง เราจะเริ่มเห็นเลยว่าความสุขไม่ได้ขึ้นว่าเกิดอะไร แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดกับสิ่งนั้นยังไง ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ สถานการณ์ฝนตก บางคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิด แต่บางคนกลับรู้สึกเย็นใจสบายใจ สถานการณ์ที่งานยุ่ง บางคนอาจบ่น แต่บางคนอาจขอบคุณว่าโชคดีแล้วที่เรายังมีงานทำ และสถานการณ์ที่ถูกคนวิจารณ์ หลายคนเสียใจกับสถานการณ์นี้ แต่หลายคนก็คิดว่าตัวเองได้เรียนรู้จากสถานการณ์นี้เช่นกันค่ะ ทุกคนคะ ลองหยุดสักหนึ่งนาที แล้วถามตัวเองว่า หนึ่ง ทุกวันนี้ฉันคิดกับตัวเองอย่างไร สอง คำพูดแรกที่ฉันพูดกับตัวเองตอนตื่นคืออะไร สาม ฉันบ่นหรือฉันขอบคุณมากกว่ากัน อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะ ฟังใจตัวเองให้ชัด แล้วคุณจะรู้ว่า จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ตรงไหน วันนี้พี่ดาวเลยอยากจะชวนทุกคนให้ฝึกสิ่งหนึ่งนะคะ คือการพูดดีกับตัวเองทุกๆเช้า ไม่ใช่พูดหลอกตัวเองนะคะ แต่พูดเพื่อตั้งใจว่าเราจะคิดดีขึ้น ตัวอย่างคำพูดที่เปลี่ยนชีวิต วันนี้ฉันเลือกจะคิดในทางที่ดี ฉันไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันพัฒนาได้ทุกวัน ฉันมีค่าแม้ไม่มีใครบอกก็ตาม ฉันให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อ พูดแบบนี้กับตัวเองไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันนะคะ แล้วพี่ดาวเชื่อว่าใจเราจะเปลี่ยน และพอใจเปลี่ยน มุมมองชีวิต การกระทำทุกอย่างก็จะเปลี่ยนตามค่ะ ก่อนที่จะจบวันนี้ พี่ดาวมีโจทย์ให้ทุกคนฝึกเล่นๆนะคะ ลองเขียน สามประโยคต่อไปนี้ลงในกระดาษ แล้วเติมคำให้เต็ม หนึ่ง สิ่งที่ฉันอยากขอบคุณตัวเองวันนี้คืออะไร สอง ถ้าฉันเปลี่ยนความคิดเรื่อง เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ชีวิตจะเบาขึ้น และ สาม ฉันจะเริ่มต้นคิดดีตั้งแต่เช้าด้วยคำว่า อะไรนะ ลองตอบจากใจตัวเองนะคะทุกคน แล้วก็เก็บไว้ทบทวนทุกวันทุกวันนะคะ เรากำลังคุยกับตัวเอง และใจของเราก็กำลังฟังเราอยู่ค่ะ ไม่มีใครห้ามความคิดลบได้ตลอดเวลา แต่เราเลือกไม่เชื่อมันเสมอได้ ชีวิตเราอาจไม่ได้เปลี่ยนจากข้างนอกในทันที แต่อย่าประมาทพลังจากข้างในที่ชื่อว่าใจ วันนี้พี่ดาวขอฝากพลังใจไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้ทำให้ทุกคนได้หันกลับมารักตัวเองอีกครั้ง พี่ดาวฝากช่วยกดแชร์ให้ใครอีกคนที่คุณรัก และเขาอาจต้องการได้ยินแบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ กับพี่ดาวพลังบวก ขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจคุณยิ้มได้เสมอ
ทุกคนคะ ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกสร้างเองได้ในทุกๆวัน การขอบคุณ การอยู่กับปัจจุบัน และการใช้เวลากับคนที่รัก เป็นเพียงสามวิธีง่ายๆ ที่เริ่มต้นได้ทันทีค่ะ จำไว้นะคะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ใจที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งรอบตัว ขอให้ทุกคนเริ่มต้นสร้างความสุขเล็กๆในวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ไม่ไกลเลยค่ะถ้าคุณชอบหัวข้อวันนี้ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก หรือแสดงความคิดเห็น บอกพี่ดาวได้ในคอมเมนต์นะคะ ว่าความสุขในแบบของคุณคืออะไร พี่ดาวอยากรู้ค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไปไหนนะคะ หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันโอเคแล้วนะ ไม่ต้องเก่งทุกวันก็ได้ แค่ไม่ยอมแพ้ก็พอ
ขอบคุณที่ฟังพี่ดาวมาถึงตรงนี้นะคะ รักทุกคนเสมอ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปค่ะ คิดดี มีพลัง ใช้ชีวิตให้มีความสุข พี่ดาวพลังบวก สวัสดีค่ะ